สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เป็นมื้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเอาต่อไปเป็นคลิปที่สามนะครับเด้อ เอางัวสนามใหญ่ก็หลายอยู่ครับนะครับเอาต่อไปเป็นคลิปที่สาม นะครับพาพี่น้องเบิ่งคลิปที่สามนะครับต่อไป เอาไปใส่ครับนี่
เอาขายซื้อแล้วครับเดี๋ยวกลับบ้านครับวันนี้นครตะล้นทั่วครับ
โอ้เจ้ากลับบ้าน เอาเอาไปเลี้ยง
ครับผมเอาไปเลี้ยงครับ
โอ
เอาไป้คู่กันนะครับคู่กัน
โอ้ไปคูณครับโคมนั่นล่ะ
ครับผม
อืมซื้อมาเท่าไหร่แล้วนี่
ซื้อมา ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าใหญ่ๆนี่บ่
ไปหายังไงครับ
โอ้ใหญ่ๆนี่เศร้าหานะ
ครับผม
โอ้เอาไปเลี้ยงนะครับเด้อเศร้าหาเอาใหญ่ๆถูกๆเศร้าหาเอาไปเลี้ยงครับ
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
อันนั้นผู้เลี้ยง
ผู้เลี้ยงนี่ผู้เลี้ยงผู้เลี้ยงคือกัน
อันนี้ผู้ผู้เลี้ยงผู้เลี้ยงคือกัน
ทั้งเลี้ยงทั้งเบิ่ง
ทั้งเลี้ยงทั้งเบิ่ง
น้ำกันไปลูกไป
เอาเอาสองหมื่นห้าเอาไปแล้วนี่ อืม โอ้โอ้ตื่นหมด <laughs>
โอ้ยก็กินเมิดคักเนาะเฮ้ย
มาเบิ่งบ่ครับนี่ หรือเจ้าของงัว
มาเมืองค่ะมาเมือง
ห้อยอ้วนไปไหนละมื้อนี่
ครับผมครับผม
สวัสดีครับ
ผมมีเฮียมีแต่งัวนี่แหละนี่สิไปส่งคนเลย
โอ้สิไปส่งแล้ว
ผมมีงัวเลี้ยง
โมมีงัวเลยอันนี้สิไปส่งเพิ่นเนาะ เอาวันนี้ห้อยอ้วนหมดแล้วเนาะหมดแล้ว โมมีเด้อของแม่ปอ ห้อยอ้วน เอา ยังขายคือเก่าอยู่ บ่ขาดบ่เกินเลยมาทุกมือเลย อืมเอา เขย่าไข่บ่เดี๋ยวนี้
แม่นจ้ะ
<laughs> อันนี้คือการเขย่าไข่เอา
พะเยาไข่ค่ะ
มีหมดละไข่ปิ้งไข่ต้ม ปลาหมึกปลาหมิกสมผักสมพกสมผักเอา กำลังปิ้งคือเก่าอยู่พุ่น ไปใส่แล้วน้องน้องอ้อยไปใส่แล้วมื้อนี้มีอยู่บ่งัวมื้อนี้
ตัวเดียวจ้า
โอ้มีตัวเดียวน้องอ้อย แซ่บบ่ครับ พออยู่พอกิน <laughs> มีตัวเดียวน้องอ้อยใส่แล้วครับโอ้ยนี่สีนี่วะ สีนั่นอ้อยนี่มันสีม่วงมุกตาลหรือสีดำนี่
สีดำจ้ะ
โอ้สีดำแม่สาวบ่
จ้าแม่น
อืมเปิดตัวใดน้องอ้อย
ตัวนี้หนูเปิดสิบห้าหาร้อย
อืมสิบห้าห้าร้อยสูงตัวใดครับสิบห้าห้าร้อย
สูงอยู่ร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดวัดแล้วเด้อเอาสิบห้าห้าร้อยเป็นแม่สาวเด้อ สีดำๆนี่แหละครับบ่มีตำหนิยังน้อยเนาะแข้งขาดีเด้อ ไม่มีตำหนินะครับนี่นะครับ อืม <laughs> อ่าเอาเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งใส่แสงแดดให้ก่อน ดูใส่แสงแดดให้ก่อนนี่นะครับแม่สาวแม่สาว เอาสิบห้าห้าร้อยสิบห้าห้าร้อย อืมเพิ่นเป็นบามันหมอ โอ้เป็นข้อเลยบ่อืมเอาเบิ่งมันสีดำเป็นงัวข้อเลยนะครับอืมเอาข้อเลยบันเฮานี่แหละชึบอืมเอาหมื่นห้าร้อยน้องหน่อยเนาะเบอร์โทรครับ ศูนย์เก้าสาม ห้าห้าสอง สามเจ็ดสองเก้าหมื่นห้าร้อยถูก เอาเป็นข้อเลยนะครับเป็นตัวเมีย อันอื่นหมดแล้วบ่น้องอ้อยบ่
หมดแล้วจ้ะ
งัวไทยบ่มีบ่
บ่มีแล้วนุกขายหมด
อืมเพิ่นจากเบิ่งงัวไทยเอานี่น้องอ้อยเด้อนี่ จากอำเภอหน้าคู่นะครับอืมเอาโทรมาเลย ขายดีมื้อนี่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่ขายดีน้องอ้อยเอา ขอบคุณหลายครับ อันนี้กำลังต่อรองมาหาทางพี่กันนะงัวไทย งัวไทยพ่อใหญ่กึกมาบ่มื้อนี่
ไอ้กึกว่ามามึง
ใหญ่กึกว่าแม่ปอขายหมดแล้ว
จ้า
อืม
ไอ้กึกเมาเหล่าบ่
พ่อใหญ่ค้ำตาได้บ่นี่
พ่อใหญ่คำตากับบ่มา
อันนี้ห้องไผนี่ห้องผู้ใดเนี่ยนะ
อันนี้ของไผนออันนี้ เนี่ยถ่าย ยูทูบ ถ่าย ยูทูบ
เอา มามุมนี่คือหอมใส่กรอกครับเห็นไหมฮะ หิวเข่าเลย หอมใส่กรอก ใส่กรอกครับโทษไหนล่ะนี่
สิบสองห้าร้อย
โอ้ตัวฟูเลยเนาะ งวด สิบสองห้าร้อยเนาะ อืมสิบสองห้าร้อยนะครับเป็นตัวผู้นะครับเนี่ยเด้อสูงประมาณร้อย เศร้าถึงอยู่แล้วเนาะ ร้อยเศร้านะครับเอาอันนี้ก็แม่นบ่ ตัวผู้คือกันบ่เท่าใดครับตัวนี้
สิบสามห้า
โอ้สิบสามห้าร้อยเด้อครับเด้อเอาสิบสามห้าร้อย นะครับประมาณหนึ่งเมตรสิบห้านะครับตัวผู้นะครับเอา ยาวๆเลยนะเอา สิบสามห้าร้อย อันนี้สิบ สิบสองห้าร้อยได้สองตัวนี่บ่ครับบ่ เบอร์โทรเลยครับบัดนี้
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกสองสี่
หกสองสี่
แปด
แปดศูนย์หกหนึ่งเนาะเอาตัวผูด้วยครับด้วยถูกถูกด้วยสิบสองห้าร้อยกับสิบสามห้าร้อย ห้อยหยังครับ
ขาวจ้ะบันจี้
โอ้ห้อยเผา บ้านดินกีคำม่วง น้ำพ่อใหญ่คำตามมาบ่มื้อนี่ บ่เห็นบ่พ่อใหญ่เกิดก็บ่เห็น เอาขอบคุณหลายนะครับเด้อ ขอบคุณหลายครับ
ไอ้เกี่ยวเขาเนาะ
ไปใส่แล้วผู้นั่งอยู่หลักงัวไทยนี่ ไปใส่แล้วพ่อใหญ่ พ่อใหญ่นั่งอยู่หลักนี่ไปใส่แล้วงัวเพิ่น อ่า ไปใส่แล้วเจ้าของงัวหลายๆจัง แม่นบ่ โอ้โตลงกันแล้วไปเฮ็ดใบเพิ่นเมื่อกี้เห็นนั่งอยู่นี่อยู่ ไปเฮ็ดใบอยู่ ตัวผู้ทั้งหมดของเราเนาะ อันนี้ขายแล้วบ่นี่ เดี๋ยวเฮ็ดใบแล้วเอาขายกันแล้วนะครับเฮ็ดใบอยู่เพิ่นไปเฮ็ดใบเจ้าของงัวเพิ่น เจ้าของวัวไปทำใบอยู่ โอ้หอมใส่กรอกเลยยังสิมาทายแล้วนี่
ถ่าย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 
แม่ปอเมื่อแล้ววะมื้อนี้ โอ้ยแม่ปอขายดีเลยปีใหม่นี่เนาะ โอ้สิไปส่งแล้ว อืม กำลังต่อกันห้อยส่งกำลังต่อกัน เอา สวัสดีครับได้กันแล้วเอาไปเลี้ยง ถึกถึกนี่นะ สิบสองหาร้อย
เอฟ ซี นะครับเนี่ย
เออเอาขอบคุณหลายครับเด้อ
บึงกาฬนะครับ
เอามาจากบึงกาฬพุ่นน่ะโอ้ยครับครับเอาเอา เอา
ติดตามพยายาม
โอ้ยขอบคุณหลายครับเด้อ
เอาคุกว่าแถวมุ่น
ห้อยสง
ครับผม
อืมเอานี่
หัวมาเต็มรถหัวหน้า
โอ้ โอ้ครับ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 
นั่งรู้สึกจากแน่เนาะ
อืม
หัวมือก็ว่า
ของพ่อใหญ่เสือทั้งทีหั่น แม่สาวสองตัวสองหมื่นเจ็ดเลยตัวใหญ่เท่าไหร่
เจ้ารออยู่นี่บ่เป็น
โอ้เดี๋ยวผมผมเอากูมา
อืม
ผมก็ขายง่ายกันดิ
โอ้ยห้อยสงบ่ต้องห่วงสสบายห้อยสงน้ำมันนี่ เป็นการชุมนุมของห้อย
หารถไอ้รถรถเป็นไง
นะ
เขาจะเอาเออเอารถไปส่งนู่น
โอ้บอกครับบอก ผู้ขับรถ
นี่ดิ
โอ้ของแม่มัดนี่บ่ แม่มัดขายดีเด้อมื้อนี้ เอาบรรยากาศของตลาดสมเด็จนะครับเอาปี เมื่อช่วงท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อ ตลาดสมเด็จเอา บรรยากาศไทยเบิ่งครับเอา ผู้นั่งอยู่ใต้ห่มคำเลี้ยนก็มีบ้านนี้ <laughs> เอานี่บรรยากาศบรรยากาศ เอา ของผู้ใดน้อยๆผู้อยู่ในศาลานี่ บ่แม่นของเฮาเนาะ บ้างไหนยายบุญ
โอ้ย
ได้ยัง
บ่ได้ขายอันนี้
ใส่ละบาดนี่
แม่นเหมือนจากนี้ไปหัน
น้ามานั่งกันกับพ่อใหญ่สุกนี่บ่
ครับครับครับไป ครับพ่อใหญ่สุกบ่
มานำกัน
มานำกันครับ
อันนี้ก็แม่นบ่นี่
บ่ครับบ่บ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่น
อันนี้แม่นบ่นี่
ครับ
แม่ลูกนี่บ่
แม่ลูกสามตัวครับเนี่ย
เอาสามตัว
สามตัวราคาเศร้าหกครับ
ลูกเพิ่นทั้งหมดบ่
ลูกคนทั้งหมดครับ
เอาอันนั้นลูกแรกบ่
ครับ
อันนี้ลูกสอง
ครับ
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกพัน
สามตัวนี่บ่
สามโต ถูกไหมครับ
ตัวเมียทั้งหมดเลยนะ
ถูกโอ้ยบ่ผูผูสองแม่หนึ่ง
โอ้ อันนี้เป็นตัวผู้
ครับ
อันนั้นก็ตัวผู้ ตัวนี้ก็ตัวผู้บ่นี่
ครับตัวผู้คือกัน
โอ้ตัวผู้ อืม เอาสามตัวนี่เนาะ สามตัวนี่สองหมื่นหกแล้วครับเด้อ เนาะ เพิ่นได้ลูกสองตัว
ครับครับลูกสอง
นั่นลูกลูกแรกเป็นตัวผู้
ครับลูกสองก็เป็นตัวผู้
ลูกสองเป็นตัวผู้
ครับลูกที่สามยังจะเป็นตัวแม่เขาว่า
อืม <laughs> เขาว่า
เขาว่า
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกพันครับ
สามตัวนี่นะ
ครับ
ถือ
ถือว่าแม่น้ำ
<laughs>
ถือเขาน้ำดิ
สะ สองหมื่นหก
ครับสองหมื่นหกพัน
ของพ่อใหญ่เสือจังหันสองตัวแม่สาวสองหมื่นเจ็ดถือโอ้บักใหญ่เลย
อืม
ของเฮาก็ถือ
สามตัวแห่งถือครับ
สามตัวแห่งถือ
<laughs>
เอาสามตัวนี่หนึ่งนั่นเด้อ หนึ่งตัวแม่เพิ่น
ครับ
สองลูกแรก
ครับ
สามลูกตัวที่สองแต่ว่าลูกผู้ทั้งหมด
ครับ ลูกปูทั้งหมด
อืมสองหมื่นหก
สองหมื่นหกพันครับ
แม่ก็ที่ร้อยสามสิบ
ครับร้อยสามสิบอยู่แล้ว
อืมลูกที่ร้อยเศร้าละนั่นอันนี้ก็ร้อยเม็ดหนึ่งนี่
เม็ดหนึ่ง
เอาแม่ลูก
แม่ลูก
แม่นมัดทั้งสามตัวนี่
แม่นมัดทั้งสามครับ
ในราคาถูกถูก
ถูกถูกจะสองหมื่นหกพัน
สองหมื่นหกพัน
ครับ
อืม แน่นอนเลย
<laughs> ถือว่าครับ
อืมถูก มานี่อันมัก
สามตัวสองหมื่นหกพัน
ใหญ่ๆนี่ก็แม่นบ่บัดนี้
ไปถูกถูก
อืม นี่บุญ ใหญ่ๆนี่ก็แม่นบ่แม่ลูกนะ
ครับครับแม่ลูกนี่
เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่เดี๋ยวเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่ กำลังต่อกันอยู่ ตัวนี้แม่นบ่ใหญ่สุกตัวนี้ ใส่ลูกเพิ่นเดี๋ยวนี้ ฮะ เอาตัวพุ่นบ่ลูกเพิ่น เท่าใดละดำดำกับลูก โอ้เศร้าเจ็ดเป็นลูกแรกลูกแรกเพิ่นบ่นั่น โอ้เป็นลูกแรกเบิ่งลูกเพิ่นก็เด้อ อันนี้เป็นลูกลูกเมียเนาะ นี่เด้อครับเป็นลูกลูกตัวเมียนะครับนี่เด้อ อืมไปหาแม่กันนะ ไปหาแม่หน่อยที่นี่นะครับนี่เด้อแม่เพิ่นดำๆนี่นี่แหละลูกเพิ่นลูกตัวเมียนะครับเด้อ เอาลูกตัวเมียอ่านี่เจ็บนี่ครับ อันนี้ลูกแม่เพิ่นเป็นแบ่งกัดเด้อเป็นแองกัดเด้อครับเด้อแองกัด เอาแองกัดนี่ลูกเพิ่นไปแล้วครับนี่ นี่นี่ไปไสแล้วบัดนี้ลูกเพิ่นน่ะ ไปดีซะเนาะนี่เนาะไปแล้วพุ่น เอาแม่ลูกนะครับ แม่แองกัดเป็นลูกแรกนะครับแม่ก็ที่ร้อยสามสิบห้าขึ้นได้อยู่ บ่มีตำหนิหยังจักแนวนะครับแองกัด ชึบอืมนี่ครับเอาแองกัด ลูกเพิ่นไปแล้วครับทายเบิ่งเมื่อกี้แหละเป็นลูกตัวเมียเด้อเอาบ่มีตำหนิหยังดอก อืม เท่าใดก็ยายสุกแม่ลูกนี่
เศร้าเก็ตครับ
โอ้เศร้าเจ็ดเศร้าเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพัน
สองเจ็ด เพิ่นต่อตัวใดต่อตัวใหญ่นี่บ่
พอโจทึก
โอ
ทึก้นี่
โอ้แม่นกันเลย ผมขอเบอร์ในยายสุก
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หกหกสี่สี่
หกหกสี่สี่
หนึ่งแปดสาม
หนึ่งแปดสามเนาะ
พ่อสุขคนกู้
พ่อสุกคนโก้
นามน
ถูกๆเลยมั้นี่
รูปหล่อเหมือนเดิม
รูปหล่อเหมือนเดิม เอา
ไม่ใช่
ถือถือเรื่องไม่เอาแม่นี่
โอ้ผมโอ้ยผมวันเรียนแนวนี้ครับ
สองหก สองหกเนี่ยนี่ถือถือ สองหกถือ
เป็นงัวเนื้อผม
ไงสุกหน้ามนรูปหล่อคือเก่าขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
อยู่ใส่กว่าบ้าน สมเด็จนี่บ่ โอ้ ลูกชายบ่นี่ พ่อใหญ่ใสเฮียหรอวะ แม่นาง
ใช้เมื่อละอ้าย
เรางัวมาอยู่บ่
ไม่ได้งัวมาตัวเดียวขายแล้วก็เมื่อละ
โอ้ขายแล้วก็เมื่อเลย
แม่น
ของยายนางเท่าใดนี่
แม่นางเจ้าสามห้าร้อยไอ้
แม่ลูกนี่บ่
บ่แล้ว
โอ้ตัวเดียวนี่บ่
อ่า
โอ้เป็นแม่สาวนี่เนาะ เศร้าสามหาร้อยคือสมบูรณ์ดีแต่แม่สาวนี่
เจ้าสามห้าร้อย
อืมเศร้าสามหาร้อยสมบูรณ์เลยนี่เนาะ
จ้า
อืม
งามงาม
งามๆเลยแม่สาวเนาะ ประมาณปีหนึ่งบ่ครับบ่
ปีไปแล้วไอ้
เศร้าสามหาร้อย
แม่น
ร้อยสามสิบบวกได้บ่อืมแข้งขาบ่มีตำหนิ
แม่น บ่มีตำหนิไอ้
แม่สาวเด้อครับเด้อแม่สาวสองหมื่นสามพันร้อยถูกถูกเอา
แม่สาว จ้าถูกถูก
พี่น้องเอาไปเลี้ยงครับเป็นตัวเมียนี่เอาเศร้าสามห้าร้อย แม่ดำๆนี่เลยครับ
แม่ดำดำกับเจ้าสี่หาร้อย
เศร้าสี่ห้าร้อยได้ลูกมาจากตัวแม่นางนี่
ลูกสองตัว
โอ้ได้ลูกมาสองตัวเนาะเศร้าสี่
เออแยกลูกมันมือเจ้า
แยกมือเศร้าเศร้าสี่ห้าร้อย
แม่น
ใหญ่ๆเลยบาทนี่เอา
ใหญ่ๆ
สูงๆเลยร้อยเท่าใดครับนี่
ก็ร้อยสามสิบบวกอยู่ดอกไอ้
สามสิบห้าพุ่นละเนาะ
จ้า
อืมเอาได้ลูกจักตัวครับแยกไปนี่
ลูกอันกะสิสองตัวนี่แหละไอ้
สองตัวแยกไปมือเศร้านี่เนาะ
แยกไปมือเศร้านี่ตัวหนึ่งจ้ะ
แยกไปมือเศร้า บ่มีตำหนิหยังขาเพิ่นอืมเอาเพิ่นยังสมบูรณ์เลยเนาะเนื้อหนังมันยังดีเลยลูกสองนี่เนาะ
บ่มีตำนี้ จ้า
เขาเพิ่นก็งามตัวนั้น
<laughs> เขาสวงลวง
เขาช่วงลวงอืมเอา
เออ
สีมุมบักตาดเนาะสองหมื่นสี่
จ้า จ้า
ห้าร้อย
จ้า
อืมเอาสองหมื่นสี่ห้าร้อยบ่นี่เนาะ อืมเอา ตัวนี้เลยครับบ่นี่
ตัวนี้เศร้าเจ็ดไอ้
เศร้าเจ็ด
เศร้าเจ็ด
อันนี้ได้ลูกจักตัวบ่
นี่แม่สาว
แม่สาวเศร้าเจ็ดแม่สาวเศร้าเจ็ดอันนี้ร้อยสี่สิบบวก
พร้อมผสม จ้าพร้อมขึ้น เอาแม่แม่ป้า
ร้อยสี่สิบบวก
สองหมื่นเจ็ดค่ะห้องห้อง
สองเจ็ดถูกถูกได้ครับนี่
จ้า ต่อรองกันได้
อืมถูกได้สองเจ็ดเนี่ย แม่สาวแม่สาวเอาแม่สาวใหญ่ๆ
แม่ใหญ่ๆ ห้อง ยังค่ะ ไม่ครับไม่ครับว่าเขาเจ้าหลายตู่
อืม ร้อย สี่สิบกว่าพุ่นละ
จ้า
สูงเลย
นี่ตำนี้ครับ
อืมบ่มีตำนี้บ่มีตำนี้
ใหญ่ค่ะ ตาเลี้ยง
แม่นางเบอร์โทรแม่นางเด้
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
สองสองหนึ่งเก้า
สองสองหนึ่งเก้าเนาะเอาโทรมาเลยสามตัวถูกๆมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับ
จ้า จ้า ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสุดไปนี่ ซื้อของกับเขา
สุด สุดแล้วเด้
มันหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะ
มันหน่อย
เว้าได้หลายมีหม่องขายกันอยู่บ่
ต่อหลายหลายเด้เป็นระวังยากเด้ต่อต่ำดีเด้
อยากรู้ว่าจะ
เอาก็ขอจบคลิปที่สามไว้ตรงนี้นะครับเด้อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเมื่อนี้ นะครับเป็นมื้อมื้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ง่วงกับบ่หลายครับแต่ว่าได้สามคลิปก็ขอพี่น้องติดตามทั้งสามคลิปนะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับสวัสดีครับ